วันนี้เราจะมาดู HeroTAB เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของจีนก็จริงแต่ว่าประสิทธิภาพค่อนข้างดีมากนะครับ ลองดูในกล่องมีคู่มือ มีอะแดปเตอร์ มีสาย ยู เอส บี โอ ที จี มีสายต่อคอมพิวเตอร์เป็นมินิ ยู เอส บี นะครับ ลองมาดูตัวเครื่องกันเลยละกัน นะ ตัวเครื่องนี้ก็เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว multi-touch นะครับ ลองดูด้านหลัง เป็นพลาสติกคุณภาพดีครับ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องต่อ micro ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบเอ่อ S เอ่อ micro เอส ดี card สำหรับเสียบ เอส ดี card ได้เลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องต่อเอ่อตรงนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับต่อออกทีวีจอ แอล ซี ดี หรือ Plasma นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเอ่อ mini ยู เอส บี ต่อพวก flash drive Air Card หรือว่าคีย์บอร์ดเมาส์อะไรพวกนี้ต่อได้หมดเลยนะครับ อันนี้สำหรับเสียบเอ่อ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ตรงนี้เสียบหูฟังนะครับ มีไมค์อยู่ นะทีนี้ลองมาดูข้างหน้าเนี่ยมีกล้องกล้องหน้าความละเอียดไม่สูงเท่าไหร่นัก แต่ว่าก็ใช้สำหรับ วิดีโอคอลได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็จะมี hard key ด้านข้าง key back key home แล้วก็เมนู ลองเปิดเครื่องดู อ่าอันนี้เปิดเครื่องมานะครับ ลองดู ตัวนี้เนี่ยจะมากับเอ่อ Android สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งค่อนข้าง ใหม่นะครับ Android สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุดของ Android เลย ข้อดีก็คือว่า Android เนี่ยเป็นระบบเปิดนะครับใช้เป็นระบบเดียวกับโทรศัพท์มือถือ เอช ที ซี Samsung ราคาแพงๆ ทั่วๆไป เป็นระบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีก็คือซอฟต์แวร์เราสามารถโหลดพวกแอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์ต่างๆ มาใช้ได้ไม่อั้นเลย นะครับ สำหรับสเปคของเครื่องเนี่ย คงไปดูตามตารางที่อยู่ในเว็บไซต์ของ LanReview ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะกลับไม่พูดถึงรายละเอียดนะนะครับ เออเอาเป็นว่า ลองมาดู ตัว แอปพลิเคชันคร่าวๆ ตัวนี้เนี่ยมันนอกไอ ซี พี ยู เนี่ยความเร็วเนี่ยค่อนข้างเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์แล้วเนี่ยมันยังมีตัว video decoder นะครับที่เป็นฮาร์ดแวร์เป็น จี พี ยู ซึ่งมันจะทำให้เราเล่นพวกวิดีโอ High Definition ได้ ค่อนข้างดีนะลองดูอันนี้เป็นไฟล์วิดีโอที่ผมลองใส่มาในเครื่อง อย่างเช่นไฟล์ เอ วี ไอ นะครับ ไฟล์ เอ วี ไอ ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา ลองเปิดเล่นดู อันนี้เป็นไฟล์ เอ วี ไอ หรือว่าจะเป็นไฟล์ เอ็ม เค วี ฮะจะเป็นไฟล์ High Definition ที่เเวลาเราดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตจะมี High Definition แม้กระทั่งไฟล์ ที เอส ซึ่งแปลงมาจากแผ่น Blu-ray เล่นได้ ลองดูไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เป็นไฟล์ มาตรฐานสำหรับ มือถือ สีจอเนี่ยค่อนข้างจะสดชัดนะครับ ลองดูแล้วถ้าเราจะเอามาทำอย่างอื่นอลองดูถ้าเกิดเราจะเล่น ใช้สำหรับเล่นเกม เกมก็ดาวน์โหลดได้จาก Market เกมพวก รถแข่ง นะหรือว่าจะเป็น Angry Bird อ่ะ Angry Bird เกมยอดฮิต ในระหว่างนี้เนี่ยเเดี๋ยวผมจะบอกสเปคคร่าวๆแล้วกันนะตัวนี้เนี่ยมันจะมี Memory ภายในอยู่แปดกิกนะครับ เราสามารถเสียบ เอส ดี card เพิ่มได้อีก สามสิบสองกิก นะฮะ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ย หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มีตัว จี พี ยู คือกราฟิก จี พี ยู นะครับ ซึ่งสามารถเเล่นเกม สาม ดี ได้นะ ที่สำคัญคือหน้าจอเนี่ยเป็นจอ Capacitive แบบ Multi Touch นะครับ คือ Support Multi Touch ได้ ห้า จุด นั่นหมายความว่า เราสามารถซูมเข้าซูมออกโดยใช้ สอง นิ้วลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องที่เป็นจอ เอ่อไม่ค่อยดีเนี่ย หรือว่าราคาถูกเนี่ย มันจะไม่สามารถ ซูมเข้าซูมออกหลายๆ นิ้วอย่างนี้ได้ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าจอไม่ใช่ Capacitive Multi Touch อ่า อืมอ่าอย่างตัวอย่างเช่นเกมนี้ละกัน ตัวนี้เนี่ยจะมี G sensor ด้วย ก็คือเซนเซอร์ที่เราสามารถใช้เล่นเกมพวกรถแข่งเวลาเราจะหมุนหน้าจอต่างๆได้ เกมนี้ชื่อว่า Racing Thunder สอง นะครับ ลอง พร้อม หมุน เอียง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา G sensor ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหา โอเค โอเค ลองทดสอบที่บอกว่าเป็น Multi Touch ห้า จุด ลองดูซิว่าทำงานได้จริงไหมอ่าจนซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์สำหรับทดสอบ Multi Touch นะครับ จะเห็นว่านี้พอจิ้ม สอง นิ้วพร้อมกัน สอง จุดใช้งานยังทำงานได้ สาม จุดนะครับ นี่อีก สอง นิ้ว สี่ จุด ห้า จุดนะครับ ห้า จุดสามารถทำงานได้ ไม่มีหลุดไม่มี เอ่อ เซ็นเซอร์ผิดพลาดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราใช้ทำอะไรได้อีกอถ้าเราจะเอาไปทำเอกสาร ใช้งานเอกสารทั่วๆไปก็มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดมากมาย อย่างตัวนี้ Quick Office เนี่ยเราก็เอามาเปิดพวกไฟล์ Word Excel ต่างๆได้ อันนี้ผมอาจจะไม่มีไฟล์ ตัวอย่างอยู่ แต่ว่าลองลองสร้าง ไฟล์ Word แล้วก็สามารถใช้พิมพ์งานได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ไม่ไม่มีปัญหา นอกจากนี้ทำอะไรได้อีก เราจะใช้ Dictionary พวกนี้มีอยู่แล้วแอปพลิเคชัน หรือว่าด้านการบันเทิงอย่างเช่นซอฟต์แวร์ตัวนี้ไทยทีวีเอาไว้สำหรับดูทีวี ย้อนหลังนะครับ รายการทีวีโดยผ่าน YouTube อย่างเช่น ลองค้นหาอะไรดี เป็นต่อแล้วกัน โอเค เราก็สามารถดูทีวีออนไลน์หรือ YouTube ได้ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือดูผ่านเน็ต นะครับ นอกจากนี้ ยังมีแอปพลิเคชันอีกเยอะแยะนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยจาก Market ลองดู ลองเข้าไปดูใน Market อย่างแอปพลิเคชันนี่มีให้ดาวน์โหลดเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม นะครับ เยอะแยะมากมาย พวกนี้เราถ้าเป็นตัวฟรีเราก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ จริงๆแล้วโดยสรุปก็คือว่า ใช้งานได้หลากหลายครับ อยู่ที่ว่าเราไปใช้งานอะไรนะครับ โดยจุดเด่นของตัวนี้เนี่ย เท่าที่ทดสอบมาเนี่ย ก็คือว่า ซี พี ยู ค่อนข้างโอเค แรง แล้วก็มีตัว จี พี ยู อย่างที่บอกไปที่ช่วยในการประมวลผลด้านเกมสามมิตินะแล้วก็มีวิดีโอ decoder ที่เป็นฮาร์ดแวร์ทำให้เราดูหนังพวก เอช ดี ได้สบายๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือจอเนี่ยเป็นจอที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ สีสีสดแล้วก็เป็น Capacitive Support Multi-Touch จะเห็นว่าค่อนข้างลื่นนะครับ ไม่เหมือนเครื่องราคาถูกๆ ซึ่งมัน ค่อนข้างจะแตกต่างกัน ในแง่ของคุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าสมราคา